สวัสดีครับผมเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับ วันนี้มีเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับความหมายของ True Wireless True Wireless Headphone True Wireless Earbud มันแตกต่างกันยังไงกับ Wireless Headphone ตัวอย่างผมมีอยู่ในมือตรงนี้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น Wireless Headphone จากทาง Creative ในรุ่น SX5 Tertia Theater ที่มันจะมาพร้อมกับ dongle เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ซึ่งก็เป็น Wireless Headphone หรือว่าหูฟังไร้สาย และอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับที่ปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมสูงมากสำหรับหูฟังในแบบ True Wireless นี่รุ่น Aurea Air V3 นะครับ ซึ่งมันไม่มีสายอยู่เลยทั้งสองข้างที่เชื่อมต่อถึงกันเป็นในแบบ Earbud ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันว่าระหว่างคำว่า Wireless Headphone กับ True Wireless อะที่พูดกันมันแตกต่างกันตรงไหนกันแน่ และเหตุผลที่หยิบเอาเรื่องนี้มาพูดกันตรงนี้แบบสั้นๆ เพราะว่าเคยมีคำถามเข้ามาหรือมีการถกกันว่าเนี่ยหูฟังผมซื้อหูฟังแบบ True Wireless ดีกว่า เสียงดีกว่าแบบ Wireless ธรรมดา อะไรคือ True Wireless กับ Wireless ธรรมดานะครับ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้ชัดเจนแบบเคลียร์ๆเริ่มต้นเรามาดูไว้บอร์ดกันนิดหนึ่งซึ่งนะช่วงหลังนี้ได้ชมกันบ่อยนะครับสำหรับไว้บอร์ดก่อนที่เราจะไปว่าถึงความแตกต่างระหว่างหูฟัง True Wireless กับหูฟัง Wireless หูฟังไร้สายที่พูดกัน เรามาดูความหมายของคำว่า Wireless ก่อนสักนิดหนึ่งว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ซึ่งถ้าหากเราดูคำว่า wire กับคำว่า less คำว่า wireless เป็นการรวมกันของคำสองคำก็คือคำว่า wire ที่บางทีถ้าเกิดช่างเทคนิคจะพูดกันแบบ wiring wiring การเดินสายการเดินสายไฟนะครับ wire ที่นี่แปลว่าสาย หรือบางคนก็จะเข้าใจถ้าเกิดเป็นสายช่างอ๋อสายไฟ พอเป็น wiring ก็คือเดินสายไฟ wire เฉยๆ แปลว่าสายคำว่า less ที่นี่นะครับ less แปลว่าไม่มี แปลว่าว่างเปล่า แปลว่าไร้ ก็คือไม่มีนั่นเอง และเมื่อนำคำสองคำนี้มารวมกัน wireless wireless แปลว่าไม่มีสาย และพอปัจจุบันนี้นะครับ มันมีความหมาย มันมีคำไม่ใช่ความหมาย มีคำเพิ่มเข้ามาคือ True wireless บางคนอาจจะสับสนกับ เอ้ย ของผู้ให้บริการโทรศัพท์หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ คำว่าพอเป็น True wireless ที่นี่ แปลว่าไม่มีสายจริงๆนะ wireless แปลว่าไม่มีสาย True แปลว่าความจริง แปลว่าจริง เมื่อรวมกันไม่มีสายจริงๆนะและคิดว่าพอจะเริ่มมองภาพออกแล้วใช่ไหมว่าระหว่างหูฟัง wireless กับหูฟัง True Wireless มันต่างกันตรงไหนแต่บางท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเรามาดูตัวอย่างชัดๆกันก่อนนิดหนึ่งก่อนที่จะมาสรุปแบบฟันธงจะๆว่าตกลงแล้วมันต่างกันอย่างไรกันแน่ภาพที่เห็นภาพที่ปรากฏตรงนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังอารมณ์เดียวกับที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้ที่ผมมีอยู่ในมือสำหรับ Aulia V3 แบบนี้ปัจจุบันนี้เราจะเรียกกันว่า True Wireless True Wireless True Wireless นะครับนี่ เยอะแยะไปหมดหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับตามแต่จะศรัทธาตามแต่จะชอบกันส่วน คำว่า True Wireless แล้วเสียงดีกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมมีคำตอบให้แล้ว Wireless Headphone ที่เป็นในแบบ Earbud มันแตกต่างไปกับ True Wireless ตรงไหนลองดูภาพนี้ภาพนี้คือหูฟัง Wireless เป็น Wireless Headphone หรือ Earbud Wireless นะครับก็คือหูฟังในแบบจุกหูแบบ Earbud ที่ ไร้สายบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วมันไร้สายตรงไหนมันมีสายต่อถึงกันนี่แหละคือความแตกต่างระหว่าง True Wireless และ Wireless เฉยๆที่ชอบพูดกันความหมายของคำว่า หูฟังในแบบ True Wireless มันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีวิเศษมันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงของหูฟังแต่มันเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเพิ่มความสะดวกลดความรกรุงรังของหูฟังที่บางคนอาจจะขัดใจมีสายมาโดนท้ายทอยมาโดนหูอะไรแบบนี้หูฟังที่อยู่ในมือผมตรงนี้นะครับ Aulia V3 นี่ เป็นหูฟัง True Wireless คือมันไม่มีสายถึงกันเลยระหว่างหูซ้ายกับหูขวาทั้งคู่เชื่อมต่อผ่านระบบไร้สายก็คือผ่านระบบ Wireless นะครับจะเป็นบลูทูธ 2.4 บลูทูธ 5 บลูทูธ 4.0 บลูทูธอะไรก็ตามมันคือ Wireless ไม่มีสายและพอเป็น True Wireless ก็คือ หูฟังทั้งสองตัวซ้ายและขวา ไม่มีสายต่อถึงกันก็คือไม่มีสายจริงๆนะ แต่พอเป็น Wireless Headphone ในแบบอดีต มันจะเป็นแบบนี้ก็คือ มันยังมีสายต่อถึงกันระหว่างซ้ายกับขวาก็เลยไม่เป็น True Wireless และพอเรามาดู Headphone หรือ Headset แบบนี้ตัวนี้เป็น Wireless ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อสายเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth Dongle ที่เขาให้มาแต่ทำไมถึงไม่เป็น True Wireless ก็เพราะว่าระหว่างหูฟังด้านซ้ายกับหูฟังด้านขวามันยังมีสายต่อถึงกันนั่นเองในอนาคตหรือปัจจุบันอาจจะมีแล้วก็ได้ผมไม่ได้ค้นดูเราอาจจะมี True Wireless ที่เป็น Headphone ใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ก็ ถามว่าทำไมถึงก็ได้ ก็เพราะว่าบางทีมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อสายจากนี่มาถึงนี่ ทั้งคู่มีแบตเตอรี่มี DAC ฝั่งนี้มี DAC มี DAC ของหูขวามี DAC ของหูซ้ายนะครับ รับบลูทูธแยกกันแล้วรวมกันเป็นสเตอริโอก็สามารถเรียกว่า True Wireless ได้เช่นเดียวกัน ถึงตรงนี้ขออนุญาตสรุปแล้วกัน คิดว่าน่าจะเข้าใจและเห็นภาพแล้วนะ ว่าความหมายของคำว่า True Wireless ก็คือ หูฟังที่ไม่มีสายต่อกับมันเลย แม้แต่เส้นเดียวระหว่างซ้ายกับขวา เรียกว่า True Wireless แต่ถ้าหากว่ายังมีสายต่อถึงกัน ก็จะเรียกว่าหูฟัง Wireless เฉยๆนะครับที่ชอบพูดกัน ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียง ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่า True Wireless เสียงดีกว่าหูฟัง Wireless เพราะอะไร เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัว DAC ที่อยู่ภายในว่าจะมีความสามารถในการถอดรหัสจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกได้ดีขนาดไหน อยู่ที่ความสามารถของตัว driver ภายใน ว่าจะตอบสนองกับสัญญาณเสียงอนาล็อกแล้วให้เสียงออกมาสมจริง ให้เสียงออกมาเป็นธรรมชาติมากน้อยเพียงไร ดังนั้นนะครับ คราวนี้คงเข้าใจแล้วนะ อย่าเข้าใจกันว่า True Wireless เสียงดีกว่า Wireless True Wireless เป็นแค่หูฟังที่ไม่มีสายต่อถึงกันเลย หูฟังในแบบ Wireless ธรรมดา เสียงดีกว่า True Wireless ได้ ต้องแยกเป็นคนละประเด็น ต้องมองกันแต่ละโมเดลโมเดลไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์จากทาง Creative ด้วยแล้วกันตัว Aurea V3 ตัวนี้โอเคมากนะครับ จุดเด่นอยู่ที่แบตอึดได้จริง 20 ชั่วโมง up เลยทีเดียวใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับ และสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเล่นเกม SX-Fi Theater ตัวนี้ด้วยเทคโนโลยีพิเศษนะครับ ในส่วนของ SX-Fi Super X-Fi ที่ช่วยจำลองเสียงในแบบ 360 องศา โดดเด่นมากในเรื่องของการรับชมภาพยนตร์ในการดูหนัง คุณจะได้อรรถรสเหมือนกับอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวนะครับ ก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วล่ะ ฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook Twitch TV วันนี้ตรงนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ เทปต่อไปจะมาคุยกันเรื่อง Bluetooth Wi-Fi และ Wireless มันแตกต่างกันอย่างไร เพราะบางคนยังบอกว่าเนี่ยผมซื้อหูฟัง True Wireless ดีกว่าดีกว่าแบบหูฟัง Bluetooth เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ ส่วนตรงนี้แค่นี้แหละ แล้วเจอกันครับผม บายครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.